พี่ครับพี่ครับเพื่อนผมชอบครับอะไรอย่างงี้หนูก็แบบหันไปแล้วแบบฮะ
ฝันมันไกลไปไหนนะมันยากแต่มันยากว่ายากใดอดเอานะแค่น้อยนะต้อง
พรุ่งนี้จะกลับไปมาแบบปกติ <laughs> เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวจะเล่าวันที่หนูแบบไปซื้อไอติมหน้าโรงเรียนนั้นใช่ไหม คือโรงเรียนนั้นเขาแบบไปเรียนรอดอกันมาแล้วแบบเพิ่งกลับแบบรถแดงอะไรอย่างงี้กันมาใช่ไหม หนูก็เดินเดินตามแม่ไปแม่ก็เดินนำแม่เดินเร็ว เพราะคนมันเยอะใช่ไหมแม่ก็เลยเดินไปจะไปซื้อให้ใช่ไหมแล้วหนูก็เดินตามหลังใช่ไหมแล้วก็จะแบบมีแบบรถที่เขาแบบเพิ่งกลับมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาแบบตะโกนว่าพี่ครับพี่ครับเพื่อนผมชอบครับอะไรอย่างงี้หนูก็แบบหันไปแล้วแบบฮะ แล้วแบบสักพักก็คือแบบมีเด็กรอดอแบบวิ่งลงมาจากรถอะไรอย่างงี้ <laughs> หนูก็เลยเดินเร็วไปหาแม่เลย <laughs> น่ากลัวนิดนึงนะอย่างนั้นนะ แต่ไม่เป็นไรเรา friendly ก็แบบเข้ามาขอไอจีได้ก็ให้ไอจีซีเจมไปฝากติดตามด้วยนะคะ ตรงไหนก็คิวหมด บ้า อยากเรียนรอดอไหมอยากเรียน ไม่ ปีที่แล้วอยากเรียนแต่ว่าปีนี้ไม่อยากเรียน คือแบบปีที่หนูแบบอยากเรียนมากๆก็คือไม่ติด แต่ว่าแบบปีนี้ก็แบบตอนแรกอะชวนเพื่อนนะแบบชวนเพื่อนคนเดิมเลยที่เคยสมัครกับหนูตอนมสี่ก็แบบหนูก็ชวนเพื่อนคนเดิมเลยว่าอีกปีไหม ไปอีกรอบไหมแต่เพื่อนเขาไม่ไปกับหนูก็เลยแบบไม่ไปด้วยแล้วแบบเพื่อนผู้หญิงที่เคยติดติดตอนแบบมสี่ใช่ไหมเขาก็แบบไม่เรียนต่อกันแล้วอะ มันเหนื่อย หนูก็เลยโอเคงั้นไม่ไปแล้วกัน
ที่กำลังหอเขียนขึ้นมาตั้งแต่วันนั้น วันที่ใครหลายคนตกใจ